สวัสดีครับ วันนี้มีมีดหนึ่งเล่มมานำเสนอนะครับผม เป็นมีดทำครัวหรือมีดแล่เนื้อก็ได้นะครับ สวยๆเลยนะครับผม เป็นใบมีดขัดขาวนะครับ ใบยาว เจ็ดจุดสี่ นิ้วนะครับผม ใบกว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้วครับ เหมาะสำหรับซอยเนื้อนะครับ หรือทำครัวนะครับ หั่นผักหั่นหมูได้หมดนะครับ กว้าง หนึ่งจุดสาม นิ้วนะครับ สันหนา ห้า มิลนะครับ ตรงสันทำคมหลอกนะครับ ตกแต่งด้ามสวยงามนะครับ เพื่อให้จับกระชัดรัดนะครับ เป็นด้ามไม้ประดู่ปุ่มนะครับ ลายสวยมากเลยนะครับ ปักหมุดอลูมิเนียม สอง จุด หมุดโมเสก หนึ่ง จุด เจาะรูรอยเชือกด้านท้ายนะครับ เป็นด้ามปล่อยท้ายนะครับ ด้ามไม้ประดู่ปุ่มยาว สี่จุดเจ็ด นิ้วนะครับ เกือบ ห้า นิ้ว จับกระชัดรัดแน่นอนนะครับ เล่มนี้ ถือว่าไม่หนักเกินไปนะครับ ครับ เล่มนี้นะครับ ราคา สองพัน รวมส่งนะครับ เป็นเหล็กบาเรอร์สตินนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ